บอกเลยว่านับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันอาทิตย์นี้ก็คือ 10 ตุลาคม
ใช่ค่ะ
ทางกองอำนวยการน้ำแห่งชาติเนี่ยเขาก็ออกมาแจ้งเตือนครับว่าจะมีพื้นที่ไหนบ้างต้องเสี่ยงเฝ้าระวังนะครับเฝ้าระวังพวกพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักมีน้ำป่าไหลหลากแล้วก็น้ำท่วมฉับพลันครับคือถ้าดูคาดการณ์สภาพอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยก็จะพบว่ามีร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนครับประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังค่อนข้างแรงในช่วง 6-8 ตุลาคมนี้ก็จะทำให้บริเวณเหล่านี้มีฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งจะมีฝนตกหนักมากบางแห่งในภาคใต้ฝั่งตะวันตกทางกอนช.ก็ประเมินสถานการณ์น้ำจากน้ำฝนแล้วมีพื้นที่เสี่ยงที่จะเจอฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมฉับพลันในช่วง 6-10 ตุลาคมตามนี้เลยครับหนึ่งเลยคือจะให้เฝ้าระวังน้ำหลากดินถล่มและน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีจันทบุรีตราดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ลงใต้ไปชุมพรสุราษฎร์ธานีระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลนะครับ ส่วน2ครับก็คือเฝ้าระวังระดับน้ำล้นตลิ่งบริเวณที่ลุ่มต่ำริมลำน้ำนะครับบริเวณแม่น้ำเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีลำตะเพินจังหวัดกาญจนบุรีและแม่น้ำตาปีจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ3คือให้เฝ้าระวังอ่างเก็บน้ำครับพวกบรรดาอ่างที่มีปริมาณน้ำมากกว่า 80% ของความจุเสี่ยงจะน้ำล้นทางระบายน้ำล้นนะครับแล้วก็จะไปกระทบต่อพื้นที่บริเวณท้ายน้ำก็คือที่อ่างเก็บน้ำลำตะเพินอ่างเก็บน้ำพุตะเคียนจังหวัดกาญจนบุรีอ่างเก็บน้ำห้วยมหาดจังหวัดราชบุรีอ่างเก็บน้ำห้วยไทรงามจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อ่างเก็บน้ำคลองหยาและอ่างเก็บน้ำคลองแห้งจังหวัดกระบี่ครับทางนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับมือก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามนี้ครับ
ทั้งนี้กองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช.นะคะยังได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปติดตามสภาพอากาศและสภาพน้ำประเมินกันอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมมากกว่า 90 มิลลิเมตรในช่วงเวลา 24 ชั่วโมงคือถ้ามันเกิน 90 มิลลิเมตรนะคะคุณดอมมันจะกลายเป็นว่าพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมากแล้วนะคะและพื้นที่จุดเสี่ยงที่เคยเกิดน้ำท่วมขังอยู่เป็นประจำควบคู่กับการพิจารณาบริหารจัดการน้ำในแหล่งน้ำที่มีปริมาณน้ำมากกว่า80%หรือเกินเกณฑ์ควบคุมสูงสุดนั่นเองค่ะและไม่ให้ไปกระทบต่อพื้นที่ด้านท้ายอ่างเก็บน้ำและใช้พื้นที่ลุ่มต่ำเป็นแก้มลิงหน่วงน้ำและรองรับน้ำได้หลากหลายทางนะคะ
ครับ
ไปตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงและความสามารถในการใช้งานของอ่างเก็บน้ำอาคารบังคับน้ำแนวคันบริเวณริมแม่น้ำและกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำเพื่อเตรียมพร้อมรับน้ำหลากป้องกันน้ำท่วมให้สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ทางกอนช.ก็จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยคอยเตรียมแผนรับสถานการณ์น้ำหลากนะครับเตรียมความพร้อมด้านบุคลากรด้านเครื่องจักรเครื่องมือรวมถึงความพร้อมของระบบสื่อสารสำรองด้วยครับจะได้พร้อมให้ความช่วยเหลือแล้วก็ประชาสัมพันธ์สถานการณ์น้ำแจ้งเตือนล่วงหน้าให้ประชาชนที่คาดว่า น่าจะอยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงได้รับผลกระทบเตรียมพร้อมในการอพยพได้ทันท่วงทีถ้าหากว่าสถานการณ์มันแย่ลงนะครับ
ค่ะเพราะว่าวันที่ 11 ถึง 15 ตุลาคมนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังนะคะเพราะว่าเนื่องจากอิทธิพลของไลออนร็อกค่ะคุณดอมไลออนร็อกเนี่ยหลายคนไปดูละในแผนที่อากาศนะคะ
ครับ
คือมันมาแล้วจากฝั่งทะเลจีนใต้เข้ามาไลออนร็อกเนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นฝั่งที่เวียดนามคาดว่าน่าจะสักวันที่ 11 ตุลาคมนี้
ครับ
และหลายคนก็กังวลว่าโอ้โหพอมันเข้าเวียดนามปุ๊บเนี่ยปกติแล้วมันจะมีผลกระทบกับไทยแล้วทีนี้จะกระทบมากน้อยแค่ไหนจะไปซ้ำเติมน้ำในเขื่อนให้มันเยอะขึ้นอีกไหมนะคะคือเรื่องนี้เมื่อวานนี้มีการประชุม3ฝ่ายพูดคุยหารือกันทุกวันแหละค่ะไม่ว่าจะเป็นกรมอุตุนิยมวิทยานะคะมีสำนักงานสารสนเทศน้ำแล้วก็ร่วมกับกองอำนวยการน้ำแห่งชาติพูดคุยกันว่าเอ๊ะไอ้เจ้าพายุ2ตัวเนี้ยที่มันไปก่อตัวบริเวณทะเลจีนใต้มันจะมีโอกาสพัฒนาที่จะเป็นพายุโซนร้อนไหม
ครับ ครับ
คือตอนนี้ค่ะหลายคนไปเรียกว่าไลออนร็อกแต่ว่ามันยังไม่มีชื่อนะ
คือถ้าเป็นพายุโซนร้อนก็เป็นแบบเตี้ยนหมู่
ใช่ใช่ค่ะคือกรมอุตุยังไม่ได้กำหนดชื่อให้แต่ถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสพัฒนาเป็นพายุโซนร้อนเนี่ยมันน่าจะต้องชื่อว่าไลออนร็อกแน่นอน
ครับ
แต่จากการประเมินเมื่อวานนี้คือทั้ง3องค์กรประเมินร่วมกันว่ามันมีแนวโน้มที่จะพัฒนาเป็นพายุโซนร้อนต่ำมากๆนะคะเพราะอะไรเพราะว่าการที่จะพัฒนามาเนี่ยมันต้องเก็บสะสมพลังงานถูกไหมคะแต่ช่วงนี้มันเหมือนมีอิทธิพลของความกดอากาศสูงที่แผ่ลงมาจากประเทศจีน มันจะเข้าหน้าหนาวแล้วไงคะคุณดอม
ครับ
พอมีมวลอากาศเย็นลงมาจากจีนแผ่ลงมาปกคลุมเนี่ยทำให้การก่อตัวมันเป็นไปได้ช้าค่ะแล้วก็เป็นไปได้ช้ามากนะคะฉะนั้นความกดอากาศต่ำลูกที่2มีแนวโน้มจะทวีความรุนแรงมากกว่าเพราะว่าลูกแรกมันมาแล้วไงคะลูกที่2เนี่ยมันยังก่อตัวอยู่ทีนี้ประกอบกับปัจจัยร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศไทยทำให้ 11 ตุลาคมจะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่กอนช.จะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดไปวางแนวทางป้องกันพื้นที่เสี่ยงให้ประชาชนได้รับผลกระทบน้อยที่สุดอย่างที่บอกไปเรากำหนดฝนฟ้าลมฟ้าอะไรต่างๆไม่ได้แต่สิ่งที่ทำได้ก็คือแจ้งเตือนประชาชนให้ได้เร็วที่สุดนะคะไปฟังเสียงผอ.กันหน่อยค่ะ
ไปอีกสัก1สัปดาห์หากไม่มีพายุ เข้ามานะครับจากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาก็จะทำให้สถานการณ์ทั่วประเทศของเรา ที่ประสบพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยก็จะคลี่คลายลงนะครับแต่อย่างไรก็ตาม ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับเพราะว่าการคาดการณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าในวันที่ 11 12 นะครับเราจะเห็นการก่อตัวของ พายุ ในทะเลจีนใต้ขึ้นนะครับแล้วก็จะมีแนวโน้มที่จะพัฒนา ความรุนแรงเพิ่มขึ้นซึ่งเราก็จะติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับในเรื่องของสถานการณ์พายุ แต่ก็เป็นความโชคดีนิดนึงครับจากการคาดการณ์ เราคิดว่า ความกดอากาศสูงจากประเทศจีนนะครับซึ่งแผ่ลงมาแล้ว ก็จะกดดันให้ความรุนแรงของพายุที่จะเข้าสู่ประเทศไทยมีความรุนแรงลดลง แนวโน้มนะครับถ้าเป็นไปได้ทิศทางไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนักเนี่ยก็อาจจะเข้าสู่ประเทศไทยทางภาคอีสานตอนบนและภาคเหนือถ้าเป็นไปได้อันนี้ก็
นี่ก็เป็นการคาดการณ์ของผอ.ศูนย์อำนวยการน้ำแห่งชาตินะคะมาดูทางฝั่งกรมอุตุนิยมวิทยากันบ้างเมื่อวานนี้ท่านอธิบดีค่ะคุณณัฐพลก็บอกว่าผลการวิเคราะห์ของแบบจำลองการเกิดพายุพบว่าหากหย่อมความกดอากาศลูกแรกทวีกำลังแรงเป็นพายุโซนร้อนจะไปขึ้นฝั่งที่เวียดนามตอนบนในวันที่ 11 ตุลาคมนี้และหากเข้าไทยจะกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ
อืม
คือจะเบากำลังลงนะคะทำให้ภาคอีสานตอนบนมีฝนตกหนักถึงหนักมากประกอบกับระยะนี้ค่ะลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ได้พาดผ่านภาคกลางตอนล่างพายุลูกนี้จะทำให้ร่องมรสุมมีกำลังแรงขึ้นฝนตกหนักบริเวณภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างและภาคใต้ตอนบนนอกจากนี้ไปพบมวลอากาศที่กำลังก่อตัวอยู่คาดว่าจะพัฒนาเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำลูกที่2อย่างที่เราบอกไปมี2ลูก
ครับ
ลูกแรกเนี่ยไลออนร็อกตอนนี้ดูทิศทางแล้วแหละ
อืม
มีความคาดการณ์ความเป็นไปได้ว่ามันจะเข้าไทยจริงๆนะคะแต่ว่าลูกที่2 13 ตุลาคมคือถ้าเกิดว่ามันเข้าแล้วกลายเป็นพายุเนี่ยยังไม่ทราบทิศทางที่แน่ชัดค่ะว่าจะมีผลอะไรหรือไม่แต่ที่สำคัญอาจจะทำให้ฝนตกต่อเนื่องไปจนถึง
อืม
15 ตุลาคมเลยนะคะ
ส่วนที่ประชุมกอนช.ครับเขาก็เตรียมมาตรการรับสถานการณ์น้ำในฤดูฝนของภาคใต้ซึ่งกำลังจะเริ่มขึ้นถ้าหากว่าเดือนนี้เนี่ยมีพายุเข้าแล้วมีผลกระทบกับภาคใต้ฝนก็จะตกเพิ่มมากขึ้นและอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ในบางพื้นที่นะครับ ใน 14 จังหวัดเนี่ยจะมีพื้นที่เสี่ยงอุทกภัย 668 ตำบล 125 อำเภอรวมไปถึงจะให้บริหารจัดการน้ำในเขื่อนน้ำมากในเกณฑ์เฝ้าระวังก็ทั้งเขื่อนแก่งกระจานในจังหวัดเพชรบุรีเขื่อนปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และเขื่อนบางลางจังหวัดปัตตานีครับ ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับกรมอุตุแจ้งว่าหย่อมความกดอากาศต่ำลูกที่ 1 ซึ่งก่อตัวในทะเลจีนใต้ ได้ทวีกำลังเป็นพายุดิเปรสชันและคาดว่าจะทวีกำลังเป็นพายุโซนร้อนและไปขึ้นฝั่งที่เวียดนามตอนเหนือวันที่ 11 ตุลาคมก็คือวันจันทร์หน้าครับ
ค่ะ
ซึ่งตามหลักการตั้งชื่อพายุขององค์การอุตุนิยมวิทยาโลกเนี่ยก็จะเรียกชื่อพายุต่อเมื่อเป็นพายุโซนร้อนครับอย่างที่คุณเปิ้ลบอกไปว่ามันจะชื่อไลออนร็อกนะฮะก็เป็นชื่อของยอดเขาแห่งหนึ่งในฮ่องกงส่วนพายุลูกถัดไปก็จะเป็นชื่อคมปาซุซึ่งเป็นชื่อกลุ่มดาววงเวียนนะครับ
ล่าสุดนะคะนอกจากฉบับหนึ่งที่คุณรอมบอกไปว่าเมื่อวานนี้ออกตอนช่วงเย็นๆ
อืม
ตี 4ที่ผ่านมาค่ะกรมอุตุออกประกาศฉบับที่3เรื่องพายุดิเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางนี่ก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยนะคะ
ครับ
เพราะว่ามันยังไม่เป็นโซนร้อนค่ะออกมาเมื่อเวลาตี 5นะคะบอกว่าสักประมาณตี 4แจ้งว่าพายุดิเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลางประมาณ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนข้างเหนือเล็กน้อย ความเร็วประมาณ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ 10-11 ตุลาคมนี้นะคะ และขณะนี้ในบ้านเราถ้าเกิดว่ากลับมามองบ้านเรามรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงค่ะ และพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ในช่วงวันที่ 7-11 ตุลาคม ลักษณะเช่นนี้ 2 ปัจจัยด้วยกันจะทำให้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรงขึ้น ทะเลอันดามันอันนี้ต้องเตือนเลยนะคะ คลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตร ฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร แต่บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร อุตุก็เตือนว่าช่วงนี้ ใครจะออกเดินเรือใช้ความระมัดระวังกันนิดนึง หรือใครที่มีเรือเล็กงดออกจากฝั่งไปก่อนในระยะนี้เพื่อความปลอดภัยนะคะ